สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมาพบกับเจมส์และรายการ Live Like Love วันนี้นะครับจะอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้เจมส์จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวทั้งหมด 2 ที่ครับซึ่งที่แรกเนี่ยอยู่ที่ปลายฟ้าครับ และที่ที่2เนี่ยอยู่ใต้พระสุธาฮะ งงกันเลยทีเดียวว่าจะเปิดตัวอะไรยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นสำหรับเทปนี้แต่บอกเลยว่าว้าวแน่ๆครับเรียกว่าเป็นการเที่ยวทะลุมิติฮะมิติยังไงไม่รู้แต่ว่าห้ามพลาดแน่นอนวันนี้ครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเจมอยู่ที่สะพานไม้ครับเป็นสะพานแขวนทอดยาวข้ามลำน้ำแม่น้ำแควน้อยครับ ที่นี่นะครับสองข้างทางเนี่ยชุ่มชื้นมากๆฮะเพราะว่ามีต้นไม้นานาพันธุ์เลยเขียวขจีเต็มไปหมดแล้วก็มีน้ำไหลผ่านๆเรียกว่าสดชื่นมากๆครั้งแรกที่มาเนี่ยครับประทับใจมากๆเป็นที่ที่เงียบสงบสวยงามธรรมชาติล้อมรอบผมบอกเลยว่าใครที่มาที่นี่ต้องหลงรักแน่นอนฮะ หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาว พักก่อนได้ไหม โอ้เขาดีเนาะนี่เดินเหนื่อยๆมาจะได้ทำบุญครับทำบุญแล้วเราจะหายเหนื่อยสาธุ ใกล้ถึงแล้วฮะ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหมดแรงแล้วตอนนี้ วิวข้างบนนี้สวยมากครับคือบอกได้เลยว่าหายเหนื่อยอาจจะไม่ได้หายเหนื่อยขนาดนั้นนะครับก็คือยังเหนื่อยอยู่เพราะเดินขึ้นมาสูงมากๆแต่ว่าวิวเนี่ยทำให้ใจชื้นแล้วก็รู้สึก สดชื่นมากๆข้างบนนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือจะมีภูเขานะครับล้อมรอบเรา360องศาเลยแล้วก็มีแม่น้ำนะครับจะได้เห็นวิวของทองผาภูมิแบบที่เรียกว่าสวยงามมากๆครับ ให้แนะนำนะครับมาช่วงเช้าเนี่ยจะเห็นทะเลหมอกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นละตอนที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับ และที่ผมเกริ่นไปนะครับในช่วงแรกว่าเราจะมาที่ปลายฟ้าคือที่นี่แล้วใช่ไหมครับเราเห็นวิวที่เรียกว่า360องศาเลยแต่ที่ต่อไปนะครับที่ผมจะไปนั่นก็คือใต้ดินครับเราจะขับรถลงไปใต้ดินเราไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรแต่ผมบอกได้แบบ3คำเลยนะครับว่าแบบว้าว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 มากว้าวว้าวว้าวมากจริงๆครับผมไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ อ้าวเฮ้ยกล้องเฮ้ยลืมกล้องเดี๋ยว ลืมกล้องครับโทษทีไปดีกว่า <laughs> ขอบคุณที่ไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับ อุ้ยเท่มากเลยครับ สุดยอดครับ จากความรุ่งเรืองในการทำเหมืองอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่นะครับ <laughs> หลังจากที่หมดสัมปทานเรียบร้อยแล้ว อุโมงค์นี้นะครับก็ถูกปล่อยทิ้งร้างครับให้มีเหลือแต่ความมืดมิดและก็ความเงียบสงบครับ เหมืองบางส่วนของที่นี่นะครับได้อยู่ในการดูแลของเทศบาลสหกรณ์นิคมฮะ อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อเช้านี้นะครับเกริ่นแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตมหาศาลเลยนั่นก็คือเราจะไปเที่ยวอุโมงค์กันครับอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์2ท่อครับหรือที่ได้รับฉายาว่าอุโมงค์3มิติเราไปดูกันดีกว่าว่าในอุโมงค์นี้เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ต้องบอกว่าที่นี่เขาเพิ่งเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก่อนที่จะเข้าเนี่ยเราต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อจะให้ได้อรรถรสในการเข้าไปชมและความปลอดภัยให้มากที่สุดครับ สวัสดีครับเจอแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับอ้าวคุณแจสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอแนะนำวันนี้ผมพา
พี่เอกสวัสดีครับ
ท่านรองประธานป่าชุมชนแห่งนี้นะครับผู้ดูแลป่าแห่งนี้ท่านรองหมีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ครับอันนี้พี่เอก ของเราครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้นำพาวันนี้จะมาสนุกกันครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับอุโมงค์เมืองใช่ไหมที่พี่เอก
เป็นอุโมงค์ผมเรียกว่าเป็นอุโมงค์แรกนะของทริปนี้นะครับก็ผมจะเรียกว่าเป็นประตูเมืองลับแล
อ๋อ ประตูเมืองลับแลประตูทางเข้า
นะครับเพราะว่าที่มันเป็นลับแลก็คือ
คือมันไม่ได้เป็นอุโมงค์ที่หาแร่แต่เป็นอุโมงค์ที่เจาะเพื่อลำเลียงแร่ออก
เป็นอุโมงค์ทางออก ทำทางลำแลลำเลียงแร่ออก
เข้าใจแล้ว อุ้ยเราเข้าอุโมงค์2แล้ว
ใช่
อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่ เขาขุดแร่กันจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับขุดแร่เราจะมองเห็นเดี๋ยวจะมีรอยแยกรอยอะไรนะ
อันนี้เลย อันนี้ยังเป็นอุโมงค์เซิร์ฟเซิร์ฟใช่ไหมครับ
เซิร์ฟไปครับเซิร์ฟ
ตอนนี้เราก็ผ่านไป2อุโมงค์แล้ว
สองอุโมงค์แล้วครับ
กำลังจะเข้าอุโมงค์ที่3
สังเกตไหมว่าภูเขาทั้งลูกเนี่ยเจาะเป็นรูเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะฮะเราจะเห็น area รอบๆนะเป็นป่าชุมชนที่ป่าที่พลิกฟื้นขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะที่รถเราผ่านเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ตอนนี้ก็ป่าเริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วเราก็ดูแลเป็นป่าชุมชน
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ที่3แล้วครับ แล้วเมื่อกี้ผมทราบมาว่าข้างในนี้ครับมีค้างคาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับค้างคาวนะฮะ
ค้างคาวกิติใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ใช่ค้างคาวกิติ ขวามือของเรานะครับมีค้างคาวกิติไหมใช่ไหมนี่ไงหนึ่งตัว
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงค้างคาวกิติ
ถอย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 
ใช่นี่ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าเป็นใบไม้แห้งนะครับ
โอเค ครับค้างคาวกิตินะฮะ
น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นค้างคาวที่เล็กที่สุดในโลกได้บันทึกใน Guinness Book World Record ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันแสบตาพี่มันนอนอยู่ไหม
<laughs> อย่านั่งระวังนะครับอาจจะมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับต้องระวังนิดนึงนะอ๋อเราจะเข้าสู่กระบวนการย่อยอาหารกันแล้ว
โอ้ย ครับผม โอ้ยย่อยอาหารจริงด้วย
มีตรงนี้เป็นพื้นถ้ำนะจริงๆแล้วมันก็จะมีซอยเล็กๆลงไปอีกนะฮะใช่ครับ
ลงไปอีกใช่ไหมครับ
เนี่ยฮะอย่าง
โอ้ย
เนี่ยก็จะมีระเบิดอยู่ ระเบิดยังอยู่ <laughs> แต่ว่าไม่ระเบิดแล้ว
นี่ไงระเบิด ยังมีระเบิดอุดอยู่เลยครับเราออกกันไหม
<laughs> เป็นไงครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เรา
ผมรู้สึกว่าเราไม่เห็นอะไรสักอย่างกันตอนนี้ ทาดา
<laughs> เราอยู่ใจกลางอุโมงค์นะฮะกลางอุโมงค์ฮะกลางภูเขาเลยนะครับลึกลงมาใต้ดินประมาณ1
อยู่ที่ไหนนะครับ
กิโลเมตรนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะมืดตึ๊บเลยนะครับ
แล้วข้างๆนี้เป็นที่โหลดของใช่ไหมครับหรือว่าอะไรสักอย่าง
ใช่ครับเป็น
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเหมือนกับเป็นที่ปล่อยแร่ที่เขาหาแร่นะครับ
อ๋อ
เดินไปดู
เดินไปสำรวจนิดนึงครับ ดีงามนี่ไง
นะฮะ
เราเห็นน้ำ ลาดผ่านไป
มีน้ำไหลตลอดนะครับตัวนี้คือ dumper นะฮะ dumper เป็นกระบะที่เขาทิ้งแร่ลงมานะครับ ทิ้งแร่ลงมาพอแร่เต็มกระบะปุ๊บก็จะมีรถถอยเข้าไป เพื่อที่จะบรรทุกแร่ออกไปนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปไปนะครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
เก่งจริงๆเลยเจมส์ถ่ายฟิล์มพาโนในถ้ำ บ้าเอ้ย และที่นี่แหละครับเป็นอีกจุดหนึ่งในอุโมงค์ที่ต้องแวะมาถ่ายรูปกันวิธีการคือเอาไฟฉายแตะที่น้ำเราจะเห็นภาพคล้ายๆ3มิติครับมันจึงเป็นที่มาของอุโมงค์3มิติที่ผมได้เกริ่นไปนั่นเอง เมื่อกี้พี่เอกบอกเราว่าเมื่อกี้นี้ยังไม่ใช่จุดที่สวยที่สุดนะครับ
นี่ข้างหน้าครับข้างหน้าคุณเจมส์จะมีน้ำตกครับ
เขาบอกว่า ข้างหน้าอุ้ย
นี่ไงตรงนี้ไงเป็นน้ำตกใต้ดินครับนี่เห็นไหม
นี่ไงน้ำตกจริงด้วย
เนี่ยคือตาน้ำ
เฮ้ยน้ำตกจริงด้วย
เรามาถึงนี่คือตาน้ำ
ตาน้ำ
อุ้ยนี่เป็นแบบ
เนี่ยเป็นกากเพชรแล้วนะฮะเริ่มแห้งนะครับ
กากเพชรด้วย
ใช่
เวลาหน้าฝนเนี่ยตรงตามเข็บจะน้ำจะพุ่งออกมา
แล้วมาหน้าฝน
เฮ้ยนี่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 
นะครับ นะเขาหุ้มสายไฟไปแล้วนะครับสวยมากเลยนะครับ
อันนี้ ความบังเอิญนะครับไม่มีใครไปทำนะ
อ๋อ
เนี่ยคือเขาไว้ที่แบบเดินสายไฟแล้วก็ไว้ผูกไอ้ท่อลมด้วยครับแล้วพอเขาเลื้อไป
ใช่
หินงอกหินย้อยก็ไหลมาเคลือบ
โอ้นี่สวยมาก
นะครับ คุณแจมหิวหรือยังเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าแวะเซเว่น จริงๆนะในอุโมงค์นี้มีเซเว่นนะครับ
มีแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเซเว่นของผมนี่ไม่ธรรมดานะครับ
จริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยข้างหน้านี่ครับ
อันไหนคือเซเว่นครับ
นี่ครับข้างหน้านี่ครับ เห็นไหมครับ <laughs> จริงจริง
อ๋อ เอ้ยนั่นคืออะไรนะครับ
มันจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะตอนที่เขาทำเหมืองเขาเป็นห้องที่สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการทำเหมืองตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นร้านค้าสวัสดิการของทางเหมืองนะครับผมเลยตั้งชื่อมันเซเว่นเพราะทั้งกลางวันกลางคืนไง <laughs> แต่ว่าวันนี้พนักงานเซเว่นไม่อยู่
ได้เลยครับ ย้ำเลยครับผมย้ำเลยสำหรับใครที่อยากมานะครับมาเองไม่ได้แน่นอนแล้วก็ต้องติดต่อก่อนด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความสะดวกสบายของทุกๆท่านที่จะมาเพราะฉะนั้น ติดต่อมาได้แน่นอนครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ ในไม่ช้า หลังจากที่ผมเข้าอุโมงค์ถ้ำนะครับแล้วก็ได้ไปเจอค้างคาวกิตติจริงๆด้วยแล้วไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมีหลายตัวด้วยผมก็เลยทำไอ้สิ่งนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าพอเจอแล้วเนี่ยผมคิดถึงแบทแมนเลยครับแล้วนี่ก็เปรียบเสมือน แบทแมนในแบบย่อมๆของผมเองซึ่งในตัวของค้างคาวนะครับทำมาจากผลไม้แห้งที่ตกลงมาจากต้นไม้
ความทรงจำเก็บไว้ข้างหลัง
แล้วปีกของมันนะครับทำมาจากเศษหนัง
ใจออกเดินเล่น
ส่วนที่เห็นข้างนอกเนี่ยทำมาจาก ที่รองเมาส์ครับ ที่รองเมาส์ที่ทุกคนใช้กันแล้วเราก็เอามาตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาทาสีให้ดูเหมือนเป็นรังของค้างคาวหรือว่าเป็นบ้านของค้างคาวครับ แล้วเวลาตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเกิดว่า ต้องการความช่วยเหลือแค่กดปั๊บมันจะมีไฟขึ้นมาครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในถ้ำเราอาจจะยังไม่มีปลั๊กถ้าเกิดว่าอยู่ตอนกลางคืนนะครับเราจะเห็นไฟที่มันสว่างขึ้นมา ผมจะบอกเลยว่ามันเปรียบเสมือนการเรียกซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยเราครับ แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราไม่ต้องเรียกใครมาช่วยเลยนะครับ แค่พวกเราก็พอแล้วครับ
แล้วแค่พาหัวใจออกเดิน
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและพบกันใหม่ในตอนหน้าจะไปไหนรอติดตามชมนะครับในรายการ Live Like Love ดูแล้วคุณ จะรักครับ